สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเตยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ พร้อมดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ กิจกรรมสังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโต ขับถ่ายของเสีย หายใจได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ต้องการอาหารและน้ำ สืบพันธุ์ได้ เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อมาลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่หายใจ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่ขับถ่ายของเสีย ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่สืบพันธุ์ และไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เองนะคะ มาดูกิจกรรมของเรากันดีกว่าค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง สังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต การทำกิจกรรมเรื่องการสังเกตลักษณะสิ่งไม่มีชีวิตและสิ่งมีชีวิต ตั้งคำถาม สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะสำคัญแตกต่างกันหรือไม่ เรามาคาดคะเนคำตอบกันค่ะ คาดคะเนคำตอบก็คือการคาดเดาล่วงหน้านั่นเอง ดังนั้นเขาถามเราว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะสำคัญหรือแตกต่างกันหรือไม่ เราจะเดาไว้ว่ายังไงคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะสำคัญที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็คือเดาไว้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตก้อนหินในขวดโหลและปลาในขวดโหลนะคะ แล้วเราจะมาบันทึกการสังเกตนี้กันนะคะ เรามาบันทึกการสังเกตลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะนักเรียน อันดับแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ก้อนหินในขวดโหลที่เราสังเกตกันไปนั้น การเคลื่อนไหวของมันเป็นอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ ก้อนหินจะอยู่นิ่งๆกับที่ ไม่มีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ส่วนการกินอาหาร ก้อนหินก็จะอยู่นิ่งกับที่นะคะ ไม่กินอาหาร ไม่กิน ต่อมา ข้อที่สอง ปลาในขวดโหล การเคลื่อนไหวของปลาเป็นอย่างไรกันคะนักเรียน ปลาก็จะมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่โดยการโบกครีบและโบกหางไปมาใช่ไหมคะ ส่วนการกินอาหารของปลา ปลาก็จะว่ายไปกินอาหารที่ใส่ลงไปในขวดโหลแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปมาค่ะ เรามาวาดแผนผังหรือแผนภาพแสดงการเปรียบเทียบลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ ลักษณะสำคัญ ก็จะแบ่งเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นยังไงและสิ่งไม่มีชีวิตเป็นยังไง สิ่งมีชีวิตนั้นต้องการหายใจ แต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่หายใจ สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำ สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้เอง แต่สิ่งไม่มีชีวิตเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเองไม่ได้ สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์และขยายเผ่าพันธุ์ สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการสืบพันธุ์นะคะ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโต สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งมีชีวิตต้องการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการขับถ่ายของเสียนะคะ เรามาสรุปผลจากการทำกิจกรรมกันค่ะ จากการทำกิจกรรม พบว่าปลาหางนกยูงจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ใช่แล้วค่ะ จัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะว่าปลานั้น สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง และก็ยังกินอาหารได้ด้วย ส่วนก้อนหินก็จะจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะว่าก้อนหินไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ และไม่กินอาหารนะคะ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยจึงมีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตก็คือ ต้องหายใจ ต้องกินอาหาร ต้องขับถ่ายของเสีย มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ มีการเคลื่อนที่ได้เอง และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือสิ่งกระตุ้นนั่นนะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตจะมีลักษณะสำคัญตรงข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ดังนั้นผลการทำกิจกรรมนี้ก็จะตรงตามที่เราคาดคะเนไว้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ทำกันทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเด็กๆสามารถกดดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ